สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ จะร้องทำไมลูกฮะ ให้โซดากินก่อน ให้น้องโซดากินก่อน หนูค่อยกิน หนูค่อยกินลูก หนูเป็นผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงนะลูก ให้โซดากินก่อนลีโอกินตามหลัง ไม่ร้องไม่ร้อง ถ้าให้กินด้วยกันก็จะมากัดแต่กัน แม่ให้กินคนละรอบ ให้โซดากินก่อน น้องโซดาป้าอรนะคะ ป้าอรก็ ต้มเครื่องในไก่นะคะ วันนี้ให้นะคะ ซื้อเครื่องในไก่มาถุงหนึ่งนะคะ50 บาทเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็มาต้มนะคะ แล้วก็ ผสมกับข้าวนะคะให้นะคะ เครื่องในไก่ ก็มีตับแล้วก็กึ๋นนะคะ กึ๋นป้าอรก็กินเนาะตับป้าอรก็เอามา ขยำขยำใส่ข้าวนะคะ บางตัวก็ ไม่ขยำนะคะ ให้เป็นชิ้นเลยนะคะ น้องหมาป้าอรชอบกินมากเลยนะคะ นี่นะคะ กินลูกกิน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  เดี๋ยวให้โซดากินก่อนลีโอใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ ให้โซดากินก่อน ให้น้องโซดากินก่อน ลีโอเป็นผู้ชายก็ต้องเสียสละให้ โซดาก่อนลูก เดี๋ยวแม่ผสมให้กิน นั่งจ้องเขา ให้โซดากินก่อนนะลูกเนาะ น่ารักจังเลย ลูกใครเนาะเนาะ ใช่ลูกป้าอรหรือเปล่าเนาะเนี่ย เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหูจักความในลูกข่อย ลูกชายข่อย ให้ลูกสาวกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวก็โซดานะคะ น้องโซดา โอ้โห เกลี้ยงเลยน้องโซดา อร่อยนะลูกเนาะ ก็โอเคนะคะ ป้าอรก็ทำคลิปสั้นๆ ให้ดูนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าอรก็ให้อาหารน้องโซดานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้องลีโอก็ยังไม่กินนะคะ น้องลีโอ โซดา โซดากินอิ่มแล้วลีโอก็มาเลีย เดี๋ยวแม่จะไปทำให้ใหม่ลูก เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่นะลูกนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปเอาข้าวใส่ถาดให้น้องลีโอกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ